ตอนนี้นะครับผมช่อง Krunan Channel นะครับซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมได้นำเอาหนังสือ Smile นะครับ มาสอนให้แล้วนะครับผมลงในช่องนะครับตั้งแต่ชั้นป .หนึ่ง จนถึงชั้นป .หก เลยนะครับและก็ชั้นละสองเล่มนะครับผมก็คือเล่มที่เป็น Students Book นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น Work Book นะครับคือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามไปดูได้เลยนะครับผมคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับผม มาเรียนกันต่อนะครับนะไลฟ์สดยาวๆกันเลยวันนี้นะครับนะอากาศดีใช้ได้เลยฝนหยุดตกแล้ว Fly with English นะครับหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับทักษะการพูด speaking Sue and Mary drew pictures of Bill and Kathy on Fun Time Sue นะครับและ Mary นะครับนะได้วาดภาพบิลที่ไปออกรายการนะครับนะ แข่งประกวดทำ อาหารนะครับผม ดังนั้นซูและก็แมรี่นำภาพของเบลนะครับนำมาวาด นะครับที่ไปออกรายการอาหารที่ชื่อรายการว่า Fun Time นะครับ What is wrong with Mary's picture? ภาพไหนวาดผิดนะครับนะ ให้ดูและก็ให้ตอบ ภาพแรกนะครับนะเป็นภาพ ที่ออกรายการจริงๆนะครับนะความหมายก็คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ไปออกรายการจริงๆนั่นก็คือตากล้อง ใส่เสื้อสีขาวนุ่งกางเกงสี ฟ้านะครับนะส่วนแคทที่นะครับนะใส่เสื้อสีเหลืองผ้าพันคอสีขาว เบลนะครับนะใส่แว่น ใส่เสื้อสีขาวใส่เอี้ยมสีฟ้า นี่คือจริงๆพอแมรี่นำมาวาดนะครับนะแมรี่นำมาวาด แมรี่วาดเป็นบิลไม่มีแว่นบิลจากเสื้อสีขาวเป็นเสื้อสีม่วง แคทตี้นะครับนะจากเสื้อสี เหลืองนะครับมาเป็นเสื้อสีแดงผ้าพันคอสีขาวมาเป็นผ้าพันคอสีแดงสีเหลือง ดังนั้นก็เลยนะครับเพกเลยพูดขึ้นมาว่า คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้มาแปลกันสดๆดีกว่านะครับ เพกบอกว่า in Mary's picture ในภาพวาดของแมรี่นั้นนะครับนี่ภาพวาดของแมรี่นะครับ Kathy's blouse is red เสื้อของ แคทตี้นั้นนะครับสีแดงนี่นะครับเสื้อของแคทตี้สีแดง แม็กซ์ก็เลยบอกว่า yes ถูกต้องนะครับนะในภาพวาดของแมรี่นั้นแคทตี้เสื้อสีแดง yes it is it ในที่นี่คือภาพวาดนะครับนะไม่ใช่หมายถึงคนนะครับ เลยใช้คำว่า it but แต่ว่า her blouse นะครับ เสื้อของหล่อนนั้นน่าจะ should be yellow น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะที่ไปออกรายการไลฟ์สดจริง ๆ นั้นเป็นสีเหลืองนะครับนี่ ตามภาพที่เขาได้ให้มาเป็นตัวอย่างนะครับนะที่เขาได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ประมาณนั้น ดังนั้นนะครับคุณครูก็เลยเขียนเพิ่มเติมให้อีก สาม อย่างนะครับ ตามที่บอก guideline ไปเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือ in Mary's picture Kathy's scarf is yellow ในภาพของแมรี่นะครับที่แมรี่วาดออกมานั้นนะครับ ผ้าพันคอนะครับ scarf ของแคทตี้นั้นวาดระบายสีเป็นสีเหลือง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนะผ้าพันคอของแคทตี้นั้นต้องเป็นสีขาวนะครับนี่นะครับนะแต่มาวาดระบายสีเป็นสีเหลือง ก็เลยขวางขวามือนะครับ ตอบว่า yes ใช่นะครับนะ วาดออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ yes it is but แต่ว่า her scarf นะครับผ้าพันคอของเธอจริงๆแล้ว should be white น่าจะเป็นสีขาวนะครับ ถึงจะถูกต้องตรงตามที่ไปออกรายการจริงๆ พอมาข้อที่สองก็เหมือนกันนะครับ In Mary's picture Bill's shirt is purple ในภาพที่มารีวาดออกมานะครับ เสื้อเชิ้ตของเบลนั้นเป็นสีม่วงครับเสื้อเชิ้ตออกไปครับครับเสื้อเชิ้ตของเบลนั้นเป็นสีม่วง แต่จริงๆแล้วนะครับนะใช่เลยนะครับนะแมรี่วาดออกวาดออกมาเป็นสีม่วงนะครับ yes it is but แต่ว่าจริงๆแล้ว his shirt เสื้อเชิ้ตของเขานั้นนะครับนะ should be white ควรที่จะเป็นสีสีขาวมากกว่านะครับนะตามภาพภาพแรกนะครับนะที่เขาได้เอามาให้ดู ต่อไปนะครับนั่นก็คือ in Mary's picture Bill isn't wearing glasses ในภาพที่แมรี่วาดนั้นเบลไม่สวมแว่นนะครับ Bill isn't wearing glasses แปลว่าเบลไม่สวมแว่นตาขวางขวามือก็เลยตอบว่าใช่เลยนะครับ ภาพของแมรี่นั้น yes it is นะครับเบลไม่ได้สวมแว่นตา but แต่ว่า in fact ในความเป็นจริงแล้วที่ไปออกรายการวันนั้นนะครับนะ Bill is wearing glasses นะครับ Bill นั้นสวมแว่นตาไปด้วย ประมาณนี้นะครับ นี่คือสำนวนของคุณครูอภินันท์นะครับ เพราะในหนังสือไม่มีเฉลยไว้ให้นะครับนะคุณครูนำมาเขียนไว้ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับตามภาพ ส่วนตัวหนังสือก็เมื่อกี้คุณครูสอนมาทีละบล็อกละบล็อกนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนคลิปไปดูทีละบล็อกได้นะครับนะ จบหน้า สี่สิบเจ็ด ไปต่อหน้า สี่สิบแปด ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ